สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่าน สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็มีเป็น นางกวักนะครับ นางกวัก ของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ นะครับสำหรับ นางกวักนะครับก็จะเป็น เครื่องรางนะครับ เป็นเครื่องรางในการ ค้าขายนะครับ เมตตามหานิยมนะครับนี่ครับ เป็น นางกวักที่ หลวงพ่ออิ่มนะครับ ได้สร้างในประมาณ ปี24กว่านะครับ ก็จะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับองค์นี้น่าจะเป็นยุคปลายนะครับ นี่ครับ ดูจาก พิมพ์ทรงนะครับก็สมส่วนนะครับ ไม่ได้ผ่านการถอดพิมพ์มานะครับนี่นะครับ นี่สวยๆนะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่ที่ การขายของเรา ก็น่าจะอยู่หลักพันนะครับต้นๆนะครับ สำหรับ หลวงพ่ออิ่มนะครับท่านก็เป็นพระเกจิยุคโบราณนะครับยุคเก่านะครับท่านมรณะก็น่าจะประมาณ 2480 นี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็น เครื่องรางนะครับที่ ดีนะครับ สำหรับ ของหลวงพ่ออิ่มนะครับท่านสร้างก็มากมายหลายพิมพ์นะครับ ก็หลักแสนหลักหมื่นนะครับ ก็มีนะครับสำหรับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ครับนี่ พระของท่านก็มีจำนวนเยอะอยู่นะครับก็มีหลายรุ่นนะครับหลายยุค <coughs> ก็ ดู ให้เป็นทอง ผสมเก่านะครับนี่ ไม่ใช่ทองเหลืองใหม่ ในสมัยใหม่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นยุค ปลายนะครับ24กว่านะครับนี่ ชัดเจนครับนี่ ในตาก็ลึกๆครับเส้นเป็นเส้นโขก นี่ครับ นี่ อันนี้ด้านล่างนะครับ ดูรอยตะไบก็ได้นะครับนี่ รอยตะไบนะครับนี่ ก็จะเป็นรอยตะไบเก่านะครับนี่สึกหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่ผ่านสร้างใหม่ๆนะครับก็จะคมนะครับนี่อันนี้เป็นรอยตะไบเก่านะครับนี่ดู แล้วก็ดูวรรณะของ เนื้อทองผสมนะครับนี่จะมีสนิมขึ้นนะครับนี่ อมส้มอมเขียว อมแดงนะครับนี่ ก็เป็น พระอีกหนึ่ง ไม่ใช่พระก็ได้ครับเรียกเป็นเครื่องรางนะครับเป็นเครื่องรางอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่สำหรับ ค้าขายพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่ ค้าขายดีขึ้นนะครับไม่ถึงกับจะร่ำรวยมากมายนะครับนี่ ดูเก่าให้ได้นะครับสำหรับพระของหลวงพ่ออิ่มนะครับเก๊ก็มีเยอะนะครับนี่ แต่เราดูความเก่านะครับ ของทองเหลืองเก่าทองผสมนะครับ นี่ครับ นี่ดูความเก่าแล้วก็ดูพิมพ์ทรงนะครับ นี่พิมพ์ทรงจะ smooth นะครับนี่ ครับ ไม่ยับยูยี่ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาครับดูขาก็เป็นวงสวยนะครับ ก็สำหรับพุทธคุณนะครับ สำหรับคนที่ชอบ พุทธคุณในพระเครื่องนะครับ บางคนก็ ซื้อมาเพื่อพาณิชย์นะครับเพื่อขายอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่เล่นหากันนะครับ พระก็มีราคานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากก็จะเจอเก๊เยอะนะครับอาจจะเป็นแบนๆบ้างเป็นเนื้อทองใหม่บ้างนะครับทองผสมใหม่ ก็เราดูที่ความเก่านะครับ สำหรับ คนที่ชอบก็เก็บไว้นะครับบูชานะครับ บูชา นางกวักนะครับเพื่อที่จะ ได้ขายของดีๆนะครับติดร้านไว้ก็ดีนะครับนี่ สำหรับนางกวักนะครับ สำหรับคนที่เล่นในพระเครื่องเล่นที่พุทธคุณนะครับ ก็ ดูที่ความเก่านะครับถ้าดูไม่เป็นนะครับนี่ ส่องดูมันจะเก่านะครับนี่ทองเหลืองเก่านะครับนี่ ดูนะครับนี่ แล้วก็ดูรอยตะไบเก่าๆนะครับนี่ นี่นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ สำหรับพระแท้ก็จะมีพุทธคุณนะครับ แต่ถ้าสำหรับเป็นพระหรือเครื่องราง ที่เก๊ก็ เขาจะไม่มีพุทธคุณนะครับไม่ได้ผ่านการปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ที่มีพลังจิตที่แกร่งกล้านะครับ ท่านมีคาถาอาคมที่ดีนะครับก็เลย ปลุกเสก ฝังพลังจิตลงไปในเครื่องรางนั้นๆนะครับ ก็จะมีพุทธคุณช่วยให้เรา รอดพ้นแคล้วคลาดค้าขายนะครับก็มีมากมายหลายแบบหลายรุ่นนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกหาสะสมหรือบูชาที่พุทธคุณนะครับ ก็ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ ศรัทธาของเราความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ ไป ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับให้หาพระที่ ราคาไม่แพงแต่พุทธคุณแรงนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับเพราะว่า พระบางอย่างแท้แต่ว่า คนอื่นดูไม่แท้นะครับ ก็มีเยอะนะครับแต่เราเล่นที่พุทธคุณกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับผมที่ พูดผิดอะไรไปขัดใจอะไรใครไปบ้างก็ขออภัยขอโทษด้วยหน้าที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ